สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ฝนตกค่ำหัวผัวพามาตกปลาฝนตกค่ำหัวจ้ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้มาสถานที่ตกปลาไหมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องงามงาม อันสถานที่ตกปลาเนี่ยมันติดอันดับ5หรืออันดับ6ของอันประเทศ DENMARK เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดสวยงามอีหลีเบิ่งจอยใส่ท้ายเบิ่งดีๆอุ้ย มื้อนี้ <coughs> แย่มาหาพี่น้าเพิ่นมาหาเพิ่นยังขึ้นไปกุญแจเดี๋ยวสิไปบ้านเพิ่นจักหน่อยจ้ะสิพาไปเบิ่งกันรีวิวบ้านเพิ่นพร้อมเดี๋ยวตอนก่อนสิไปเพิ่นยังไปกุญแจบ้านเพิ่นอยู่ เดี๋ยวก่อนเราสิมานี่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งนะจ้ะเด้อ เบิ่งนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าตัดหญ้างามงามเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นแล้ว สวยงามอีหลีจ้ะเขาเจ้าตัดหญ้างามดีขนาด พูด อันนั้นก็มองปิ้งย่างนะจ้ะได้เขาเจ้ามีเตามีหยังให้เรียบร้อย มีฮอดตู้เย็นให้พุ่นตัวนั้นโอ้คือเท่แท้ พุ่น พุ่นแย่ข่อย <coughs> ลัดปลาขี่มาพอกันพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โทรไปถามใหญ่โทรเขียนไปหาใหญ่เจ้าสิมาบ่ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปตกปลาเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้ตอบว่ามาสิหรือบ่มาพะนะสุดท้ายมาพอกันคือเก่า
ลักว่า
<laughs> ลักมาเซอร์ไพรส์กัน ไปสิพาไปรีวิวบ้านพี่นาเพิ่นไปลักเบิ่งผักเพิ่นบักอื้อเพิ่นเป็นจังไดแน่
โอ้ โอ้เป็นหน่วยดูดิ
ติ ของข่อยกำลังเป็นดอกเป็นหน่วยแล้ว แต่ว่าของชาวบ้านหน่วยบักใหญ่หนึง
โอ้
เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องมาฮอดแล้วจ้ามาฮอดแล้วพุ่นบักอื้อเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะพักแพ้วเพิ่นว่าอาย ก็บักใหญ่บักเตพุ่นน่ะ อยู่สุหมองสุแจ อันนี้บ้านพี่นาเด้อจ้าเด้อมาเจอบ้านพี่สาวมื้อนี้ใส่แชมปิญองเจ้าน่ะ
เนี่ย เห็นบ่ กำลังเป็นตุ่มด้วยนะ
เฮ็ด
เป็นบ่
สิแม่นน่ะแล้วเจ้
เอ๊ะเห็ดคำที่หยองเห็นบ่
เฮ็ดแชมปิญองพะน่ะโอ้ย <laughs> คักคักจ้ะคักคัก
มาเบิ่งกันเลย
ไปสิพาไปย่างเบิ่งบ้านพี่นาได้อบัดทีนี้เด้อ ตามไปตามไป
โอ้
อีหยัง
ไง อันนี้น่ะ
แม่มานี่
เห็ดออก
โอ้ยเฮ็ดแชมปิญองพี่นาเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ขาวจุนพูนอยู่พุ่นน่ะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ย
สร้างเป็น
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
งานนี้ออกได้หลาย
โอ้ต้นบักแอปเปิลทั้งพุ่นเด้อจังสิพามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
โอ้หลายว่าถึง
เอาเคสกะแบบตอนนี้มาเป็นหมากติ
มันบ่เป็น
พุ่นจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งตามไป บ้านบิ๊กมาม่าได้จะปาดบักอันแอปเปิลซาบลาบอยู่พุ่น พุ่นจนว่ากองนาง
ต้นมะมาก็นี่นะร้านนี่ถึงที่จะมี
แม่มันบักท่าน
เออเห็นปะ
บักท่านบักแอปเปิลปาด
อื
บักอื้อยักษ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยของเพิ่นนี่ ปอดมึงสะระแหน่อีหยังต้นอีหยังจ้ะ
เออต้นสะระแหน่
สะระแหน่เขากำพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
งามบ่
งามงามอวบขนาดเนาะ
เออเอาเด็ดเอาไปไหมเก็บไป
บ่
โอ้ย
อยู่สวน
แซ่บเย็นนะบ่มักอันนี้น่ะ
อยู่สวนข่อยก็ว่าจะอึด
เออหลายบ่ซั่นเห็นบ่มันอันนั้นน่ะ กำลังเป็น
กำลังเป็นหมากหน่อย
นะหมาก
อันนั้นนั่นหน่วยใหญ่เขามาลักไปกินติ
เออหน่วยใหญ่เขาไปลักกินได้
ไทยเอ็นโปแลนด์มาลักไปกินแล้ว
อันนี้ของเขาของบักอันของพวกเทิงๆหั่นน่ะ มันหยอดในอีหลีที่เกิด
อีหยังนี่
เออ
ต้นอีหยังนี่
ต้นนั้นหมากอีหยัง จากแม่มันเด้
แนว
จ้ะมันเกิดอ่ะ
นั่นสมางามคักแท้
มักอื้อน่ะ จ้ะมันมาต้นนึงน่ะ
ห
หมากนึงนะ
ดอกที่คุณพ่อแม่พี่น้อง
มันใหญ่ขึ้นอันนี้ก็มีนะ มันแตกหลายหลายแม่ขนาดต้น
พุ่มบักใหญ่หนึ่ง
เออ มันอยู่ในนี่น่ะมันเขา มาเด็ดเอาซ้ำ ไม่ได้กินซ้ำ
เบิ่งเสาเบิ่งแรงอันห่วงหน้าห่วงหลังสุดท้ายไทยโปแลนด์มาลักบักอื้อเราไปกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นบักกะทัน
จอย
บักกะทัน
บ่
เออ
กินได้ปะ
กินได้ เมื่อวานเขาก็ไปเก็บอยู่
มันสุกแล้วบ่เนี่ย มันสีเหลืองไหม
อืม
โอ้
เมื่อวานตายว่ามันจ้ะ หวานหวานพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ท่านปลา เปลือกสมไปตะไหน ย้อนหวานหวาน
หวานนี่ดิ
พุ่มบักใหญ่จ้ะ
น่ะ เนี่ยผักอีตูน่ะมันนั่น
อืม
เป็นยังมันมา
เออมันกำลังเขียวขึ้นไปส่วนน่ะของข่อยก็คือกัน
มันเป็นยังมันคือพวกอันนั้นมันงามไหม
เอามาน้ำเหล้ากับของเงียบพี่สวนเอามาน้ำเหล้าก็งามงาม สักพักมาอยู่น้ำเฮาสักพักหนึ่งเหลียงเออเออขึ้น
เออ
เดี๋ยวนี้กันกำลังแตกเขียวขึ้นมาคือกันนี่แหละ
บ่
เป็นคือกัน ของไอ้แพทย์ก็คือกันนั่นแหละ
อืมสิได้กินอยู่ดอกบักอื้อน่ะ
ปาดพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบักแอปเปิ้ล
หลายบ่
เฮ้ย พุ่นน่ะหล่นอยู่น้ำพื้นพุ่นน่ะสับลาบอยู่พุ่น มึงแอปเปิ้ลพ่อแม่พี่น้อง อันมันนั่นแม่งกินมันเนี่ยนี่
เออเด้อ เพราะว่ามันนั่นฝนมันตกซ่ามันนั่น
สุดยอดบอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> พุ่นน่ะเป็นพวงน้อยๆลงมาพี่
พุ่นน่ะ คักแท้เลยต้นน้อยๆหั่นน่ะ
มันนี่
โอ้ต้นน้อยๆน่ะ
ย่างไปท่าได้อยู่บ่
ไปแล้วเราบ่ว่าดอก อันนั้น
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบักแอปเปิ้ล พี่มาเบิ่งต้นน้อยๆพี่เอา
เบิ่งต้นน้อยๆ
เขาเจ้าปลูกไว้ประดับซื่อๆดอกพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าบ่กินดอก เขาเจ้าไปซื้อกินน่ะ <laughs> อีหลี อีหลี
โอ้เราจะเอียกเก็บไว้ก็เอามา
แหมมันนี่หล่นเต็มดินอยู่พุ่น
นี่มันก็เฮ็ดตอง
ติโต
ต้นน้อยๆน่ะ
โอ้โหคักขนาดเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ
อันนี้
สุดยอดพ่อพวกเจ้าว่า
มันหวานดิมันกรอบกรอบ
ว่า
เออ
หล่นเต็มดินอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าเห็นบ่นี่ พุ่น แอปเปิ้ล โอ้ เสียง ฟังเสียงก็รู้แล้วว่ากรอบนี่
เออ มันกรอบ
โอ้โห สุดยอดอีหลี โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าก็สวรรค์อยู่แล้ว แต่ว่าจอยเห็นแล้ว สิ้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง อยู่เป็นชาติแล้วสิ้นแล้ว
หลายแล้วหาย
หลายแล้วหาย เห็นจนสิ้นแล้ว
ไปมองได้กันหลายหลาย
เอ้ย สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ ดกสาบลาบเต็มต้นเอ้ย มาเบิ่งทางพี้พุ่นน่ะ นี่คือเป็นตาหวานแท้เจ๊
ลองซิมมึงไหม
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็แซ่บดิ
อื้อหือ โอ้ย แซ่บขนาด
แซ่บดิ
หวานแซ่บ
เออ มันคนละรุ่นกันนะ รุ่นนั้นมัน
ดกเป็นว่ากอง
อันล่างอันมันก็เป็นเนี่ย เป็นเนี่ยผุๆ นะ บ่แซ่บ
บ่ อันนี้กรอบจับ
อันนี้มันกรอบ
หวานดี เปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดนึงละหวาน กรอบพร้อม
ถ้ามันนั่นๆ เอาหวานหลายมันก็บ่แซ่บเด้ แอปเปิ้ลก็ได้
ต้นหนึ่งกำลังเขียวๆ เต็มต้นอยู่จ้ะ
อันนั้นมันก็คืออันนั้นหอมป้อมนะ เอาไปให้แม่เบิดจ้ะ
หอมป้อม
เออ หอมป้อม หอมสี เออ สีไทยบ้านเฮา บ้านเฮาเอิ้นหอมป้อมเนาะ
นี่สร้างน้ำติ
เออ เออ บ่มีน้ำบ่
เฮ็ดคือบ่แม่พี่น้องสร้างว่าซั่น
เอาไว้คือ
เออ ตกเต็มต้นอยู่พุ่น เนี่ยเต็มดินอยู่สับลาบเนาะ หวานดีขนาดแอปเปิ้ลนวล
ปีนี้มันออกช้าได้อยู่นี่ ปีก่อนนี่โอ้หลายเลยนะ
มันคักฉันอยากตากผ้ามองตากผ้านะ
ระวังอยู่ ปลูกยังกับปลูกแล้วจะแล้วโอ้โหเต็ม
มันยังเปียกมาก็ ยังกินยังบอกพ่อแม่พี่น้องขอตรวจขออภัยจ้ะ
ทั้งกินทั้งบอก
มันแซ่บ
หมากอันนี้เหมือนกัน อันนี้ เห็นไหม หมากสีดำๆ น่ะ เออ
มันสุกแล้วบ่แม่
มันบ่สุกแล้วบ่
เปิดพ่อแม่พี่น้อง
สุกแล้ว กินได้แล้วมั้ยจ้อย โอ้ ปีนี้มันมีแต่ข้างนอก เฮ้ย เอาบ้างไหม นะ
เอาชิมนะ พ่อแม่พี่น้อง นี่นะ
กำลังแซ่บ
อ้าว ชิมสุอย่างแต่มันในปากเพิ่นว่างจักเทื่ออยู่
มันบ่สุกปานใด มันกำลังแซ่บนะโอ้
กำลังแซ่บ
ปีนี้มันมีหลายไหม มันลูกน่ะ
จ้ะ แซ่บอยู่เจ๊
แซ่บเลย กำลังส้มๆ ดีๆ เนาะ ต้นนี้ก็มัน อันนี้บ่ค่อยแซ่บอันนี้นะ
เนาะ บ่ค่อยงามเนาะ ท่านเจ้าก็บ่ต้องไปหาเก็บใส่ยาก บักแอปเปิ้ลก็ซาบลาบอยู่ เฮ้ย มากันลูกพุ่นก็มี เบิดแต่แนวสิกินเจ้า โพดโพอีหลี นี่แหละจ้า นี่เด้อบ้านพี่นาเพิ่นเบิ่งนะ บ้านเพิ่นอยู่ปานวัง หลังบักใหญ่บักเต <laughs> นี่มันหลายต้นมันแต่บักแอปเปิ้ลก็เลย
อันนี้แซ่บๆ นะ ถ้ามันลูกไง มันลูกแล้วลูกบักใหญ่พอพี่ที่จอย
บ่
เออ คือจังบักอือเนี่ยแหม
แม่มันมาสร้างวัดแท้
เออ รุ่นนี้นะ
เสียดายหน่วยมันแมงเนาะ
เออ ปีนี้มันบ่ค่อยงามแหม ปีก่อนนี่นะ อุ้ย ดกว่าซั่น
แม่มัน
เย็นเอาไปเก็บ เอาไปเก็บ เอาแล้วเอาไปดองไว้ ดอง
จิไม่ทิดกับมันโทมัสไปบ่อปลาพากันมาเลาะบ้านพี่นาพ่อแม่พี่น้องไปเฮา ไปขึ้นไปข้างบนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาป่นเฮียนเพิ่นซะกัน <laughs> โซฟาเพิ่นใหญ่กว่าโซฟาบ้านจอยพ่อแม่พี่น้อง เขามาเบิ่งข้างในบ้านใหญ่เพิ่น สงสัยเพิ่นย้านผู้บ่าวส่องเบิ่งเพิ่น เพิ่นปิดม่านเฮาเอิ้นเฮ็ดอึมครึมอยู่
เอาบ่ เขาลางเทื่อเขาย่างมาแล้วเขามาช่องหน้าต่างนะ
บ่ เนาะ
เลยต้องปิดไว้
โอ้ย มันหลังกว้างตัวนี่แม่
แม่
โซฟาบักใหญ่หนึ่ง
ห้องนั่งเล่นในห้องนั่ง
พู้นแน่
เกิดบักใหญ่ตัวลูกหลายเนาะสู
อันเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบอันครัวอีสานพู้นน่ะ มาหวด หวดไอ้นึ่งข้าวกับหม้อนึ่งกับกระติบข้าวเหนียวพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่แหละคนอีสานไปอยู่ไสนั่นต้องมีอันนี้ประดับบ้านเด้อ คันบ่มีอันนี้ประดับบ้านบ่แม่นคนอีสาน
โอ้ย บ่แม่น
เอ้ย พูดแล้ว อุดร อุดรจอนฟินแลนด์เขาเจ้าว่า <laughs> กลับขึ้นมาหาบ่อปลาหาไอทิตย์แล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้ปลาแห้งมากินจ้า ไปกับฝนตก หลบกลับมากับฝนตกจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้น เขาเจ้าตกปลาอยู่ฝั่งทางพุ้น เฮ้ย ฝนตกอ้ำหัวคนสวย เอ้ย ฝนตกเข้าหน่วยตาคนสวย ลูกกระตาคนสวยเปียก ไปจ้า ไปเบิ่งว่าไอ้ทิตย์แล้วตกปลาได้พอตัวบ่ ฝนยังตกตกซะละ โอ้ย กล้องสิเปียก มาฮอดอาทิตย์แล้วจ้ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สมมาโพดมาโพดแท้ ผลไม้ป่าพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สับลาบอยู่พุ้น จะไกลเฮ็ดมามื้อนี้ อื้อหือ โอ้ย สมคักสมแน่อีแม่ข้อย เบิ่งแต่แนวสิเก็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ ของอ้ายทิตวางอยู่พุ้น เอาของไปวางให้เพิ่นแล้ว จอยก็ย่างขึ้นมานี่ เห็นหมากอันนี้ พาย่างเลาะป่าพ่อแม่พี่น้อง จั่งสิพาย่างเลาะเบิ่งบ่อปลา ว่ามันมีเห็ดบ่ทางนี่ ออกจากบ้านพี่นามาแล้ว ไอ้โทมัสแล้วกลับไปบ้าน จอยก็กลับออกมาหาอ้ายทิต โอ้โห โอ้ย เบิ่งเห็ดพ่อแม่พี่น้อง จนว่าเฒ่า เห็ดสองดอกอะ พุ้น พุ้นน่ะ ดอกน้อยเพิ่น โอ้ย เอา เห็ดอีกเพิ่นนี่ โอ้ <laughs> สองดอกติดกันอยู่พี้ พุ้น เห็ดสองดอก สามดอก ทางบ่มีเห็ดมันปูเนาะแถวนี้เนาะ เพื่อสิได้เก็บแหน่ พาอ้ายมาตกปลา ย่างหาเลาะปลา ปลาตกมาในพอโตดอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี่ตกได้อยู่จ้ะสองตัว สะพานเพิ่น เมื่อวานตกได้สองตัว ตัวใหญ่อยู่จ้ะ บ่ได้ถ่ายเบิ่ง ย่างมาทางพี้ มีตอก มีซอก มีซอย ย่างเบิ่งก่อน จะพ้อเห็ด มืดๆ ครึ้มๆ เด้อจ้า เด้อ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ำหัว พุ้นน่ะ ปลาอันนี้บ่อนเต็มอยู่ โดดขึ้นมากินอันแมลงตุ่มตามตุ่มตามอยู่ ฮะ พุ้น ย่างเข้าไปข้างใน ทางลงไปตกปลาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดดีดี หมากอันนี้ก็เต็มต้นอยู่ จักหมากอีหยัง บ่อปลาสะอาดสะอ้านอยู่จ้ะ กระทางลงไปตกปลาคือกัน เฮ็ดดีขนาดเขาเจ้า มีถังไว้ใส่ขยะพร้อมเรียบร้อย ย่างมาเบิ่งจ้ะ เทื่อมีอีหยังให้เบิ่ง เทื่อมีเห็ดให้เก็บ สิได้ถอดเสื้อห่อ พูดแล้ว สิได้ย่างขึ้นไปรถไปเอาของมาให้ทิติกอยู่ เดี๋ยวก็ลืมนั่นลืมนี่พ่อใหญ่อันนี้ ลืมดีขนาด อ๋อ ทางย่างลงไปทางนี้ก็ได้จ้ะ สิย่างพอดีย่างลัดไปหารถ ไปเอาของให้ทิดพุ้น บ่มีเห็ดดอกจ้ะ อันนี้พระสิพาย่างมาที่ ย่างอ้อมบ่อปลา เป็นเจ้าของบ่อปลาเพิ่นเฮ็ดให้ โอ้ย บักทัน หน่วยอยู่พุ้น สับหลาบอยู่พุ้น ย่างเลาะไปอ้อมมาพุ้น กล้ากล้า โอ้ย ฟังเสียงปลาป้อน ตัวบักใหญ่บักเต ตาอ่อนซ้อน <coughs> พาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบ่อปลาแล้วก็ไปเบิ่งบ้านพี่นา แล้วก็กลับออกมาจ้ะ บ่อปลาเขาเจ้าเฮ็ดสะอาดสะอ้านจ้ะ เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไว้ให้คนตกปลา ไว้คนยืนตกปลา เป็นบ่อปลาอันที่ซื้อบัตรเข้ามาตกเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ไปเมืองไทยก็พาอ้ายย่าง พาอ้ายเลาะหาตกแต่ปลาเนาะจ้ะเนาะ พุ้นของเจ้าวางอยู่ฝั่งทางพุ้น พุ้นน่ะ เจ้าเฮ็ดสะอาดสะอ้าน เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุด ไว้คนตกปลา พาย่างลัดสะพานรักสารสิทธิ์ พุ้นน่ะจ้า บ่อปลา เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไว้คนยืนตกปลาดีดี สมกับเป็นติดอันดับของอันบ่อตกปลาอยู่จ้ะ งามอยู่ ไปติดก็อยู่ฝั่งทางพุ้น ฟังเสียงปลาบ่อน สะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะ บางตอนกลับมาไปแวะป่า บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกจ้ะ ไปแวะจอดรถข้างทาง ย่างเข้าไปในป่าต้นสน คือจั่งเป็นตามีเห็ด บ่มีพอดอก <laughs> เดี๋ยวไปเอาของอยู่รถให้ไอ้ทิดจักคราวก่อนเด้อจ้ะ จั่งพามาเบิ่งต่อ มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จะมาตกปลากับไอ้ทิด พุ้นตกปลาได้แล้ว จะเอาเน็ตไปตักเอาปลาก่อนเด้อจ้ะเด้อ ได้แล้ว ได้แล้ว
Læg, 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 læg.
ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งปลาจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ อู้ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะ สุดจัน ตัวใหญ่อยู่จ้ะพุ่น
Det er fandme på tide.
มาตกปลาจ้ะ มาตกปลาวันนี้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาตกปลายามมื้อแลง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ 2 ทุ่มเด้อนี่จ้ะเด้อ 2 ทุ่มยังมาตกปลาอยู่ เขาเจ้าว่า บางเทื่อเขาเจ้าว่าตกปลายามมื้อแลงอั่น ปลามันกินเบ็ดพะนะพะนะจ้ะ ก็เลยพากันลองมาตกปลาเบิ่งพุ้น อุปกรณ์จอย
Kan du ikke hjælpe mig i stedet for at filme?
โอเค skat.
Og holde den her.
บรรยากาศ 2 ทุ่ม <coughs> จะ 3 ทุ่มแล้วจ้ะ มานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง Skat. <laughs> ตกปลาได้อารมณ์ดีแล้วจ้ะพุ้น เก่งมากๆ สำหรับ
Tomat.
โทมัส